ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล โครงการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ประจำปี 2565 และ 2566 ภาพถ่ายเหล่านี้จะช่วยสร้างความตระหนักปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ให้ทุกคนได้หวงแหนและร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่า เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติให้ยั่งยืนสืบไป โดยภาพที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับบุคคลทั่วไปประเภทสัตว์มีค่า ประจำปี 2565 ได้แก่ ภาพ More Than Dream โดย นายปริศ เก่งสูงเนิน
เป็นภาพที่ผมแบบอยากให้คนเห็นความสวยงามของธรรมชาติ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนอยากรู้ว่า แล้วถ้าฉันอยากเห็นสิ่งเหล่านี้บ้างอ่ะ ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ฉันต้องไปที่ไหนผมว่ามันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นสิ่งกระตุ้นเล็กๆทำให้คนอยากเข้าไปเห็นธรรมชาติจริงๆครับ
ภาพที่ได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศ ถ้วยประธานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ระดับบุคคลทั่วไป ประเภทป่ามีคุณ ประจำปี 2565 ได้แก่ ภาพ ไออุ่นแห่งขุนเขา โดย นายสุชาติเกื้อทาน
ผมชอบบรรยากาศในยามเช้า คือไออุ่นของขุนเขาเนี่ยคือเสน่ห์ของที่นี่แสงอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งนี้แล้วหยอดมาที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว จะเห็นเป็นแสงสีทองตอนเช้าจะดูอบอุ่นมากครับ หวังว่าภาพของเราจะช่วยทำหน้าที่เป็นสื่อให้ทุกคนสนใจมาชื่นชมในธรรมชาติครับ
ติดตามชมภาพความงดงามได้ที่แฟนเพจ Facebook สัตว์มีค่าป่ามีคุณ และ Instagram CP Photo Contest